ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะมาคุยกันนะครับ ยังอยู่กับพี่พินิจนะครับเจริญชัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะคุยเรื่องลีโอ
ครับผม
บริษัทที่พี่ทำอยู่เป็นไงบ้างตอนนี้
ครับครับผม ก็บริษัทลีโอเนี่ย ตั้งมาตั้งปี สี่สิบเอ็ด
สี่หนึ่ง
นะครับ ครับผมนะวันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีนิดๆ
ครับ
เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านวิกฤตนะครับ หลายวิกฤต
ครับ
สถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเมือง ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็นผู้นำ
ครับ
นะครับ ด้านการผลิตนะครับ และจัดทำ
ครับ
นะครับ สื่อประชาสัมพันธ์น่าถ้าณวันนี้น่าจะถือว่าเกือบครบวงจร
ครบวงจรเลย
ครับผมเกือบครบวงจรนะครับก็คือสิ่งเราทำเนี่ยผมผมพอสังเขปประมาณสักเราทำหนังสือ
ครับ หนังสือด้วย
นะครับ หนังสือเนี่ยครอบจักรวาลเลยนะครับหนังสือทุกประเภทนะครับเป็นด้านการท่องเที่ยวจะไม่ว่าจะเป็นแปลภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาต่างประเทศนะครับ
ครับ โอ
ทั่ว้โลก
ครับ
นะครับ แล้วก็สิ่งพิมพ์ทั้งระบบเนี่ยนะครับ และอันที่สองนี่ก็เรื่องของอ่าสื่อประชาสัมพันธ์ทางด้านของออนไลน์
ออนไลน์ด้วย
นะครับผมครับผมออนไลน์ก็จะเป็นเรื่องของการทำแอปพลิเคชัน
ครับ
นะครับทำแพลตฟอร์มนะครับ ให้ด้านด้านเน้นด้านการท่องเที่ยวนะครับ รวมทั้งด้านของเอ่อสินค้า โอท็อป
ครับ
นะครับ ซึ่งรัฐบาลให้การสนับสนุน
อื
นะครับ ว่าเป็นภูมิปัญญาชุมชนภูมิปัญญาชาวบ้าน
ม ครับ
นะครับ ก็คือ โอท็อป เรานะฮะที่จะมีจัดงานมีอะไรพวกนี้นะสินค้านะครับ อีกอันหนึงก็เป็นเรื่องของส่งเสริมการขายทางด้านการทำ story
อ๋อ
ขึ้นมา โดยการสร้าง story ขึ้นมานะครับ
ครับ
ในสินค้าประเภทนั้นๆ หรือธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนั้นๆนะครับ ให้มีมีความจำจดจำมีความยั่งยืน มีการตลาดที่สามารถจับต้องได้
ครับ
แล้วสามารถไปทำเรื่องของการค้าขายได้
อืม
นะครับผม อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของบริษัทเนี่ยที่ทำอยู่นะวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงาน โอท็อป
โอ้จัดงานโอท็อป
ครับผมจัดงาน โอท็อป อีเวนต์ โอท็อป นะฮะที่ว่าเอา
ครับ
matching เอาสินค้า ผมยกตัวอย่างว่าเอาสินค้าในจังหวัดเนี่ยเอามาขายนะครับเราเอาผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกันนะครับ แล้วก็ผมยกตัวอย่างถ้าเราจัดงาน โอท็อป จังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะ
ครับ
ชายแดนเลยอยู่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเอามาสินค้าของสินค้าของดีจังหวัดบึงกาฬเนี่ยมาขายที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับ โดยไปขายในห้างสรรพสินค้านะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเป็นคนดูแลเป็น organize เรื่องการจัดทั้งระบบ
อ๋อ
นะครับ วางแผนเรื่องการจัดงานเรื่องการตลาดเรื่องการประชาสัมพันธ์
ครับ
นะครับ อยู่กับเราทั้งหมด
ถ้าเรื่องนี้ครบวงจรเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดตำหลักเนี่ยก็ครบวงจร
ครับ
นะครับ แต่ว่าเราก็มีพันธมิตรเราที่บางอย่างเนี่ยเราไม่ได้ทำเองทั้งหมด
ครับ
เราก็มีเครือข่ายพันธมิตรที่ทำธุรกิจร่วมกันมาเนี่ย ก็ผมยกยกตัวอย่างอย่างมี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 สุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมต้านด้วยกันเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ก็ก็เป็นพันธมิตรกันอยู่ที่ หลายสิบราย
ครับ
นะครับเราก็ช่วยกันเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถอยู่ คนเดียวในสังคม นะครับที่มีการแข่งขันสูงได้
ครับ
เราจะต้องมีพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรทางด้านของการเงิน นะครับพันธมิตรในเรื่องการตลาดพันธมิตรในเรื่องของให้คำแนะนำ นะครับซึ่งซึ่งจะต้องหลายๆองค์ประกอบเพื่อให้งานที่เราทำอยู่เนี่ย นะครับให้ให้ให้มันผ่าน ผ่านพ้นแล้วก็ให้มันสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์
ครับ เห็นมีป้ายโฆษณาใหญ่ๆด้วยใช่ไหม
ครับของผมก็ ก็ถือว่าเป็น ยักษ์ใหญ่ในด้านของการทำประชาสัมพันธ์ ด้านป้ายบิลบอร์ด นะครับป้ายบิลบอร์ดก็คือ ป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่เป็น outdoor
ครับ
นะครับก็คือจะอยู่ตามสนามบิน
โอ
นะครับอยู่หน้าสนามบินดอนเมืองเนี่ย
้ ครับ
แล้วก็สนามบินสุวรรณภูมินะดอนเมืองโทเวกับมอเตอร์เวย์
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเรามีเครือข่ายเรามีพันธมิตรเราที่ทำป้ายแล้วก็มีของเราส่วนหนึ่งที่เราไปลงทุน
ครับ
นะครับแล้วก็ ไปเป็นการประชาสัมพันธ์สื่อ นะครับ ป้ายผ่านป้ายบิลบอร์ดเนี่ยซึ่งณวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสื่อที่ได้รับความนิยม
ครับ
นะครับเพราะว่ามันสามารถมองเห็นได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับกลางคืนก็มีไฟส่องสว่างกลางวันก็เห็นตั้งแต่เช้ายันเย็นรถติดรถอะไรก็เห็นนะจากสถิติที่เราทำทางด้านของการโฆษณาเนี่ย
ใช่ใช่
การประชาสัมพันธ์ผ่านป้ายบิลบอร์ดเชิญชวนคนมาเที่ยวหรือมา สัมผัสในจังหวัดโดยจังหวัดมีกิจกรรมหรือ ด้านของการท่องเที่ยวหรือส่งเสริมการขายด้านอื่นๆเนี่ย จะได้รับการเห็นหรือจากการที่ ผู้คนที่เห็นเนี่ยได้ไปใช้บริการนะครับรถไปเที่ยวอะไรเที่ยวเนี่ยผมเคยไปทำของจังหวัดระนอง
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับเป็นโปรเจกต์เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับผ่านป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ นะครับทางสนามบินสองสนามเลยฮะทางดอนเมืองโทเวกับมอเตอร์เวย์ นะครับใช้คอนเซปต์ว่าเที่ยวระนองท่องสองแผ่นดิน
ครับ
ครับจังหวัดระนองเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดนติดกับประเทศพม่านะครับก็มี แหล่งท่องเที่ยวสำคัญเยอะแยะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำตกน้ำพุร้อนทะเลป่าชายเลนอาหารทะเลอร่อยแล้วก็ผู้คนน่ารักบ้านเมืองน่าอยู่นะครับเราก็ไปทำมาในปีนั้นทั้งปี
อืม
แล้วจังหวัดเก็บ record ไว้ มีนักท่องเที่ยวที่เห็น ป้ายบิลบอร์ด เป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยไปเที่ยวจังหวัดระนองเนี่ย มืดฟ้ามัวดิน
ครับ
นะครับแล้วมีการ ทำสถิติทำ แบบสอบถาม
ครับ
นะครับเห็นการประชาสัมพันธ์จากรูปแบบใดก็มาจากประชาสัมพันธ์ผ่านป้ายบิลบอร์ดเนี่ยอันดับหนึ่ง
โอ้ อย่างนั้นถ้าเกิดว่ามีงานหรือว่ามีสินค้าอะไรเด็ดๆอยากจะประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ ครับ
ปรึกษาได้
ปรึกษาได้ฮะเรามีทีมงานออกแบบมีงานทีมวางการตลาด
ครับ
ในการวางแผนอ่าแล้วก็ในเรื่องของการ ช่วงที่จะต้องทำโฆษณา
ครับ
นะครับระยะเวลา timing อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบที่มัน match กันแล้วมันก็สามารถที่จะส่งเสริมในด้านของสินค้าและบริการ
ครับ
นะถ้าถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ยใครต้องทำ สื่อประชาสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีงบพอสมควรเนี่ยทางเลือกหนึ่งที่ผมให้คำแนะนำนอกจากสื่อออนไลน์แล้วเนี่ยสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ในทำเลที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้โอกาสทางธุรกิจเนี่ย
อืม
มีมีมีผลสำเร็จ
ครับ
นะครับอย่างสูงได้
ครับ
นะครับจากการประชาสัมพันธ์
ครับท่านผู้ชมครับมีของดีแต่โฆษณาไม่เป็น
ครับ ครับ
นะของเราอาจจะขายไม่ได้ก็ได้
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นลีโอเนี่ยฮะ
ครับ
เป็นจุดหนึ่งที่ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
นะลองเข้ามาปรึกษาให้เกิดคนอยากจะปรึกษานะท่านผู้ชมอยากปรึกษานะ
ครับ ครับผม
ติดต่อได้ยังไง
ก็ติดต่อมาที่บริษัท ลีโอแลนเซ็ทจำกัดนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้มือถือไว้
ครับ ครับ
นะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้า สี่ สี่ สาม สาม
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจแต่ว่าก็ต้องคนที่มีประสบการณ์
ครับ
นะถือว่าประสบการณ์ที่มีมายาวนานนี่นะ
ครับ
ทำให้ธุรกิจนี้ยังเดินอยู่ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็อยากจะฝากอะไรเกี่ยวเรื่องของธุรกิจกับท่านผู้ชมบ้างตอนนี้ช่วงนี้
ครับผม เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการนะครับอย่างผมเนี่ยหรือผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่รายกลางนี่ก็ตามเนี่ยนะครับ ต้องต้อง ต้องมีกำลังใจอันดับแรกก่อนนะต้องมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันในสถานการณ์โควิดเนี่ยน่าจะภายในปีนี้ก็ยังเห็นแสงสว่างลำไรลำไรปลายปีนะนะครับก็
ครับ
อันที่สองเนี่ย ก็ต้องผู้ประกอบการ ต้องไม่ยอมแพ้ก่อน
ครับ
นะครับ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ต้องไม่ยอมแพ้นะครับก็ต้องมาดูว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหน ที่เราจะต้องมา เป็นจุดแข็งเพื่อเราจะได้ธุรกิจเราสามารถจะไปแข่งขันกับเขาได้ในขณะเดียวกันจุดอ่อนเราทุกคนมันต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ไปปิดจุดอ่อนครับผม
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่พินิจครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมครับ รายการเส้นทางเศรษฐีเกษตรนิวเจนนะครับ จะมาพบกับท่านผู้ชมนะครับ เป็นประจำทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกา สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ